ก็เคลื่อน เดือนก็คล้อย ได้แต่ รอ คอยพอคุณ หัวใจ ก็คุณ สุดขีดเกรงชายเขา คิดคดเคี้ยว น้องเปรียบเหมือนแป้ง ตัดข้าว ที่ปล่อยให้สาวรอคอยถึงมันจะนาน อีกไม่น้อย ก็เฝ้า แต่คอยคนเกี่ยวตั้งตารอคอยฟังข่าว ไม่ผิดดัง เขา รอเคียว
อาทิตยา เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูหน้าไม่ค่อยจะสบายใจนะ
จะไม่ให้ฉันคิดมากได้ไงล่ะพี่
ทำไมเป็นไร
พี่สุรินยอ ออกไปทำศึกทำสงครามตั้งนานแล้วป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยจะเป็นตายได้ได้ยังไงบ้างก็ไม่รู้
แหม พี่คิดว่าเรื่องอะไรอีแค่เรื่องนี้เองแหมเดี๋ยวเขาไปทำศึกแล้วเขาก็กลับมาเองแหละใจเย็น
พี่แน่ใจได้ยังไงล่ะคนเป็นแฟนกันก็ต้องเป็นห่วงกันเป็นของธรรมดาอยู่
นี่
ใจให้สบายสบาย
แล้ว
ตั้งใจแล้วไปสู้มาแล้วชนะใช่ไหมล่ะก็ตั้งใจจะมาขอผู้หญิงแต่งงานแอบชอบมาตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเรียกดูเออ
เป็นห่วงจริงๆนะ
โอ้ข้างในมีคนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
มีคนมาหา
พี่ได้ยินไหม
เสียงคนคน
พี่สุญญอแน่เลย
โอ้ยใช่
พี่ไปดูสิจ้าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยเดี๋ยวเราไปดูเอง
อาทิตยาอยู่ไหม
มาก็ไม่บอกไม่กล่าวเลยสวัสดีค่ะพี่ อุ้ย
อ้าว
รามิน
ก็ใช่ไงรามินเอง
มาทำไมเนี่ย
ก็โอ้โห มาหานี่ดิตั้งใจจะมาบอกรัก
มาบอกรักอาทิตยาเนี่ยนะ
เอออาทิตยาใช่ใช่โอ้พี่ไปทับมาไม่นาน
มาปะปะ ทำไมพี่
กลับมาเองโตเป็นสาวเลย
อ้าวแน่นอน
แต่งตัวแอปขึ้นเยอะเลย
แอบแล้วเหรอพี่
แอฟริกาใต้อ่ะ
แหมพี่ก็ไม่เจอนานหน้าแก่แก่นะ
สวัสดีนะ
ว่ายังไงจ๊ะ
พี่รามินมา
อาทิตยา
พี่รามิน
สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีจ้ะพี่รามิน
ดีดี
มาทำไมก็ไม่รู้
เออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มาชวนเจ้าของบ้านนั่งซะแล้ว
เออ
ฉันน่ะต้องชวนพี่
เอาใครชวนมันก็เหมือนกันแหละสุดท้ายมันก็นั่งเหมือนกันแหละ
อ๋อจ้ะ
เนี่ยคนเราเป็นเนื้อคู่กันนะใส่ชุดสีเดียวกันเปียบเลย
แสดงว่าแอบมองฉันนะสิเนี่ย
ไม่แอบมองพี่เลยแอบพี่จ้องเลย นี่จะบอกว่าวันนี้
จ้ะ เป็นยังไงบ้าง
มีธุระ
ธุระ
ใช่
ธุระอะไรล่ะจ๊ะ
คือว่าพี่เนี่ยไปกองทัพมาแล้วได้รับชัยชนะกลับมาองค์เดียบางยีเนี่ยทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์ให้พี่นะมากมาย แต่ว่าพี่เนี่ยก็อายุอานามมากแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าน่ะก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เนี่ย ก็ก็ชอบเจ้ามานานแล้วอ่ะแล้วตั้งใจว่า จะให้พ่อแม่เนี่ยมาสู่ขอสู่ขอทิตยาแต่งงานเลยเป็นม่านเป็นหมอกเลย
เออพี่รามิน
นี่นะ พี่คิดเอาไว้เลยนะถ้าแต่งงานกันไปพี่จะลาออกจากราชการพี่จะไม่เป็นแล้วทหารน่ะเพราะว่าพี่เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งใช่ไหมก็จะจะเอามาลงทุนแบบเป็นครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยหากิจการเล็กๆก็ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้ขายขนมครกก็ได้อะ
โอ้ ขนมครก
โอ้โห
เออ
ขายขนมครกเหรอจ้า
ใช่
ฉันทำไม่เป็นหรอกจ้า
ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเป็นคนหยอดด้วยแล้วเธอเป็นคนแคะแต่ว่าพี่เนี่ยหยอดไม่เหมือนใครนะ
ทำไมอะพี่
ก็พี่หยอดให้กาบไง
อะไร
อะไรล่ะจ้า
เอ้าหยอดให้กาบก็อยากให้กอดไง
คิดนานไหมเนี่ยมุกเนี้ย
ก็ก็คิดมาตั้งนานแล้วอ่ะไอ้เรื่องนี้ไอ้
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อาทิตยา
นิตยาเออ
ผิดเรื่องแล้วจ้ะ
เออใช่ใช่ นี่นี่ แล้วจะลงทุนกับพี่ไหมเนี่ยจะไปขายขนมครกกันไหม
เออพี่รามินใจเย็นก่อนนะ
ขยับซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะ
ทำไมอะจ๊ะ
ก็พี่ไม่อยากรักใครข้างเดียวไง
เออพี่ ฉันไม่เถียงพี่นะ
อ่ะ
เบื้องบนเขาได้ขีดเอาไว้ ผู้หญิงต้องเกิดมาคู่กับผู้ชาย
ใช่
แต่คือว่าตอนนี้อาทิตยายังไม่พร้อมนะจ๊ะ
ยังไม่พอ
เอาแบบนี้นะถ้าวันไหน ที่อาทิตยามีความรักมีคนรักวันใด อาทิตยาจะบอกพี่เป็นคนแรกเลยละจ้ะ
อย่าบอกพี่เป็นคนแรก
ใช่
อย่าลืมนะพี่จำแม่นด้วยอย่าบอกให้
จ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จ้าพี่
เดี๋ยวก่อนพี่รามินวันนี้เนี่ยไม่ไปขึ้นเฝ้าเจ้าไงพี่
ก็ไปไงทำไมอ่ะ
จริงด้วย
นี่มันสามโมงเช้าแล้วนะ
เก้าโมงอะนะเฮ้ยตายแล้วเอาเดี๋ยวพี่ไปก่อนไปก่อน
ไปเลยจ้ะ
ตาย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 
นี่ครับ หมดเวลาแล้วรีบแล้วตอนนี้
เร็ว
อาทิตยาพูดให้ความหวังเขาทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวแล้วจะให้ทำยังไงเล่า
มาครับทางด้านเจ้าหนุ่มสุดหล่อ
ก็ต้องพูดถึงเขาก่อนสิและที่สำคัญนะเป็นเพื่อนที่สุริโยด้วย
เอาละ แล้วเมื่อไหร่จะกลับ
ใครจะไปคิดเล่าว่าพี่รามินจะคิดไกลขนาดนี้
โชคดีนะ นานๆทีโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยมันหายาก
เออ
องค์เดมังยีใจดีให้ทหารทุกคนพักได้สิบห้าวันใช่ไหม
ใช่
ก็เลยลามาสิบห้าวันเลยเพื่อนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงลาสิบห้าวัน
ทำไม
เดี๋ยวเพื่อนก็จะรู้เองตั้งใจจะมาขอผู้หญิงแต่งงานเลยเพื่อน
อ๋อจัดงานทีเดียวเลยไง
เออ
เออ
อยากให้ถึงวันนั้นเร็ว
เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย
คนที่อยากให้มาก็ไม่มา
ๆเร็วๆถึงแล้ว
ใครก็ไม่รู้
อาทิตยาพี่กลับมาแล้วจ้าอาทิตยา
มาสักที
อาทิตยา
ยา เฮ้ย อันนั้นมันขี้หมา
คน
ชอบแบบนี้เหรอ
เอาพี่ล้อเล่นน่ะ
แหมแล้วเข้าใจแต่งสีเหมือน
นี่
เห็นแปลกดีไงเลยเข้าหา
นางเอกนะมึงอะ
พี่เป็นยังไงบ้าง
พี่ก็สบายดีนะเสียทิตยา
เอ้า
รู้หรือเปล่าว่าพี่น่ะเพิ่งจะชนะศึกสงครามมาด้วย
ชนะศึก
ใช่จ้ะ
ฉันดีใจด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะและที่พี่กลับมาวันนี้องค์เดียมบางที อนุญาตให้หาทุกคนลาได้ไม่เกินสิบห้าวัน พี่ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ลาองค์เดียมบางทีมาสิบห้าวันเลยนะ
เออ
สิบห้าวัน
ได้จ้ะ
พี่ลามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ ก็นานๆทีนะโอกาสดีแบบนี้มันหายากไงอาทิตยาลืมไปแล้วเหรอพี่ลามาสิบห้าวันก็เพราะว่าพี่จะมาทำตามสัญญาที่ให้กับอาทิตยาไว้ไง
สัญญา
ใช่จ้ะ
พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงพี่สุรินยอ
พี่ก็หมายความว่า พี่น่ะไปสู่ขออาทิตยากับพ่อแม่แล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ
แล้วพ่อกับแม่ว่ายังไงบ้าง
หาอะไรนะ
ไปหาพ่อมา
พ่อรูนใช่ไหม
บอลลูน
พ่อลนเรียกดิ
ก้มหน้าก้มตาเก็บผักดีๆ
ผมพูดเองกูเป็นมึงเอง
โอ้ประหยัด
พ่อพ่อดีครับพ่อ
หืม
สวัสดีครับพ่อลุง
เล่นอะไร
พ่อครับเป็นพ่อนางเอก
สมมตินะ
พ่อสวัสดีครับ
เอาวันนี้ลูกมา
เออคือผมลินยอเนี่ยจะมาขอเออ ลูกพ่อแต่งงานครับ
เออก็ตามสบายลูกนะ
พ่อพ่อตัวตีกี่โต๊ะ
ฮะ
พ่อตัวตีกี่โต๊ะ
ก็เสียบไปโต๊ะกับพอลูก
แล้วกินข้าวยังพ่อ
พ่อพ่อกินแล้วพ่อกินแล้วขอใจมากลูก
พ่อไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
พ่อไปไหนมา
เออพ่อเออไปเก็บมะม่วงหลังสวนมาลูก
แล้วทำอะไร
ไปเก็บมะม่วง
ทำอะไร
ไม่มีอ่ะ
ไปเก็บมะม่วงหลังสวนมาลูก
ทำอะไร
อ่ะ
ทำอะไร
เออไอ้หนูอยากบอดอีกข้างนะลูก
ไม่อยากรู้ก็เคยถามพ่อ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อาทิตยาอาทิตยาตอนนี้พี่ขอกับแม่ของอาทิตยาแล้วแม่ก็บอกว่าอีกสามวันให้พี่เนี่ยยกขันหมากมาสู่ขออาทิตยาแต่งงานได้เลย
จริงเหรอจ๊ะ
แต่งตัวเป็นเจ้าสาวพี่ได้เลยนะ
จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว ดีใจที่สุดในโลกเลย
จ้ะ